น่าจับตา สาวสวยคนนี้ข้างๆใหม่ดาวิกาอนาคตรุ่งไปไกลแน่นอน เป็นทั้งนางเอกและนักปั้นเด็กใหม่เข้าวงการบันเทิงสำหรับใหม่ดาวิกาจากที่ทราบว่าเธอเปิดสังกัดไมน์มีเดียโปรดักชั่นกับแฟนหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์เราจะเห็นโฉมหน้าเด็กๆในสังกัดของแต่ละครไปแล้ว บอกเลยค่ะว่าสวยหล่องานดีมากความสามารถจริงๆ ล่าสุดสาวใหม่โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวดาวิเคอร์เผยภาพคู่น้องเมเบิลพร้อมแคปชั่นระบุว่าเปิดวาร์ปเด็กใหม่ M A B C I W M N E Media Official Main People ทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชมทั้งบอกว่ารักกกกค่าหา so stunning ตายตายสวยไม่ไหววอวอวอตายแล้ววอวอสวยเกิน สวยแพ็คคู่เวอร์อสวยยยเกินนนนนงดงามมากเป็นต้น